หนังสือ คำเปลี่ยน คิด บทที่2เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส All progress is a precarious, and the solution of one problem brings us face to face with another. ความก้าวหน้าทั้งหลายไม่ใช่สิ่งถาวร วิธีแก้ปัญหาหนึ่งจะนำเราไปสู่อีกปัญหาหนึ่ง Martin Luther King Jr. นักต่อสู้เพื่อเสรีภาพชาวอเมริกัน ชีวิตของคนเราเต็มไปด้วยปัญหา ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ปัญหาที่เล็กสำหรับบางคนอาจเป็นปัญหาที่ใหญ่มาก ความอยากหรือไม่อยากก็เป็นปัญหา แต่คนทั่วไปกลัวที่จะถูกเรียกว่า มีปัญหา เด็กรู้สึกต่ำต้อยเมื่อมีคนเรียกว่า เด็กมีปัญหา บริษัทไม่อยากให้ใครมาบอกว่า บริษัทนี้มีปัญหา จึงคอยบอกกับตัวเองว่าไม่มีปัญหา คอยปิดหูปิดตาตัวเอง หลอกตัวเองว่าไม่มีปัญหา ปัญหาของคนเหล่านี้คือการหลีกเลี่ยงที่จะเผชิญกับปัญหาแล้วแก้ไข เหมือนกับคนที่ไม่ยอมไปตรวจสุขภาพ เพราะกลัวจะรู้ว่าตัวเองเป็นอะไร ความจริง สิ่งสำคัญอยู่ที่การรู้ว่าปัญหาคืออะไร ยอมรับแล้วแก้ไขก่อนจะสาย ไม่ใช่การปล่อยให้ตัวเองสบายใจ เพราะไม่รู้ว่าตัวเองมีปัญหาอะไร มารู้อีกทีก็สายเกินไปเสียแล้ว เพราะฉะนั้นการมีปัญหาจึงไม่ใช่เรื่องแปลก แต่เป็นเรื่องปกติที่ใครๆก็มีเหมือนกัน เพียงแต่เรารับรู้ว่าปัญหานั้นมีตัวตน เผชิญกับมัน แก้ไขให้ลุล่วง มันก็จะหมดไป มนุษย์เราเรียนรู้เร็ว ปัญหาอะไรที่เคยกลัว เคยผวาที่จะต้องพบเจอ แต่เมื่อได้เผชิญหน้าเข้าจริงๆ เรากลับไม่รู้สึกกลัว และเมื่อได้เจอครั้งที่สอง เราก็จะรู้สึกเฉย ไม่สะทกสะท้านอะไรกับปัญหานั้นอีกต่อไป เมื่อเราหันหน้าเผชิญกับมันด้วยความกล้าหาญ แก้ไขมันด้วยสติ เราก็จะไม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหา ไม่ต้องทนทุกข์กับมันอีกต่อไป วิธีการแก้ปัญหาจะกลายมาเป็นภูมิปัญญาที่จะคอยเป็นเกราะป้องกันเราจากปัญหาในอนาคต มนุษย์สร้างนวัตกรรมและพัฒนาเทคโนโลยีสืบต่อมาได้ ก็เพราะปัญหาต่างๆ วิวัฒนาการของมนุษย์เกิดขึ้นมาพร้อมๆ กับปัญหาที่ต้องเผชิญ เช่น หากไม่พบความมืด ก็จะไม่คิดประดิษฐ์หลอดไฟ และผลิตกระแสไฟฟ้า ถ้าอากาศไม่ร้อนเผาก็จะไม่คิดประดิษฐ์เครื่องปรับอากาศเป็นต้น หากเรายังติดอยู่กับความสบาย ไม่เปิดโลกทัศน์ออกไปมองดูปัญหาภายนอก เหมือนกับคนที่อยู่ในห้องปลอดเชื้อตลอดเวลา นานไปร่างกายจะขาดภูมิคุ้มกัน ความสบายเหล่านี้จะดึงเอาปัญหาที่อยู่ไกลตัวให้เข้ามาใกล้ตัวเรามากขึ้น การหลอกตัวเองว่าไม่มีปัญหานี่เอง ที่จะสร้างปัญหาใหญ่ขึ้นมาให้เราต้องปวดหัวกันต่อไป